ไม่ได้อยู่ใครจ๊ะ
พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ฝั่งนู้นทำไม พี่เดี๋ยวพี่ตรงไหน บีบกันไหนฝั่งนี้บังไหมอ่ะ
โอเคไหมครับบังมีบังกันไหม
ตีอยู่ไหนเอ่ย
ได้จ้ะ
ชี้ชี้ชี้
ได้จ้ะ
ยังไม่ได้เตรียมเลยคนนี้นี่แพท
เอาใหม่เหรอเอาเตรียมก่อนเหรอ
แป๊บนึง
ได้เดี๋ยวคุยกับพี่ออยแป๊บนึงครับผมแพทแพทคุยกับพี่ออยแป๊บนึง เออ
พร้อมแล้วบอก
พร้อมไหมพี่คะข่าวความรู้สึกแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือ ผมต้องบอกก่อนว่าผมรู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็รู้สึกสำนึก ในพระเมตตานะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมากเลยนะครับ ที่พระองค์ท่านเนี่ย ได้พระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ในครั้งนี้ นะครับซึ่ง ท่านเนี่ยทรงเห็น ความสำคัญของผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับว่าเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่าน ไม่แพ้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมซาบซึ้งใจมาก นะครับที่ท่านทรงได้ให้โอกาสนะครับให้ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ยได้กลับตัวเป็นคนดีนะครับให้โอกาสได้กลับไปดูแลครอบครัว ให้โอกาสได้ไป พัฒนาประเทศ พัฒนาสังคม สร้างคุณประโยชน์ให้สังคมต่อไป ผมรู้สึกซาบซึ้งมากและผมจะรักษาโอกาส ที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิต โอกาสไม่ได้มีบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งมั่นทำในความดี นะครับแล้วก็ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะทำในสิ่งที่ดี รวมถึงจะช่วย ป้องกันนะครับรณรงค์เรื่องยาเสพติดด้วยแล้วก็จะไม่ทำผิดกฎหมาย เพราะว่าผมเองเนี่ยได้ ทำการปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และผู้แทนพระองค์ในวันนี้ก่อนออกมาแล้ว ว่าผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอีกต่อไป
อันนี้คือเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไปกับตัวเองเลยใช่ไหม
กับตัวเองกับ
จะไม่ผิด
กับพระองค์ท่านกับสังคม ผมอาจจะเคยมีส่วนที่ทำร้ายสังคมนะเมื่อในอดีต มันถึงเวลา ที่ผมได้โอกาสต่อไปผมจะชดใช้กับสังคม มันเป็นช่วงโอกาสที่ผมจะชดใช้ให้กับสังคมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับกลับไปดูแลครอบครัว
คิดไหมคะว่าเราจะได้รับอภัยโทษเร็วๆขนาดนี้
ไม่คิดครับไม่คิดเลยเพราะว่าจากที่ผมคำนวณช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ย ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอีกสองปี คือไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ผมอยู่ในเรือนจำมาว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษติดติดกันถี่ๆขนาดนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับถือว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างสูงเลยครับ ครับ
อย่างวินาทีแรกที่ได้เจอครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะพี่
เอ่อมัน โหพูดยากครับมันมันมีหลายความรู้สึกมากมัน มันเหมือนวันที่เราฝันตลอดเกือบสิบเจ็ดปีเราฝันถึงวันนี้ตลอด แต่สิ่งที่เราฝันมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาพที่เราเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าความรู้สึกมัน มันใกล้เคียงอย่างมากนะครับแล้วก็ ดีใจหลายๆคนที่มารอรับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เองหรือแม้กระทั่งพี่เท็ดดี้นะครับ แล้วก็ทาง พี่ๆ เพื่อนๆยังรู้สึกว่าทุกคนอ้าแขนรับเราอบอุ่นมากวันนี้ แล้วก็ตื้นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะน่าจะเป็น วันที่ ผมจะจดจำไป จวบจนวันตายเลยก็ว่าได้
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
วินาทีก้มกราบ อ่าคือนอนหลับไหม
เอ่อจริงๆอ่ะผม <laughs> หลับตื่นตื่นมาตั้งแต่รู้ว่ามีพระราชทานอภัยโทษแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยสิบสี่ สิบห้าวันหลังมาเนี่ย ผม ได้เข้าอบรมโครงการโคกหนองนานะครับซึ่งเป็น โครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่ง ท่านได้ทรงประทานให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับเป็นหนึ่งในการเขาเรียกว่าเป็นการอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยพ้นโทษ นะครับ ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการนำหลักสูตรโคกหนองนาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้แก่ผู้ต้องขังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับการการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเอง กับการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับซึ่งได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติและได้ลงพื้นที่จริง นะครับตั้งแต่การขุดโคกนะครับ การทำโคกขุดหนองทำนา ทุกอย่างได้ลงมือเองหมดกับเพื่อนพี่น้องที่จะได้รับพระราชทานพระราชทานอภัยโทษอีกประมาณสองร้อยกว่าคนในรุ่นนี้ นะครับก็
เมื่อกี้วินาทีที่ก้มกราบคุณพ่อคุณแม่
รู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อ
ได้พูดอะไรกันบ้างคะวันตอนนั้น
ไม่ได้พูดแล้วพูดไม่ออกจริงพูดพูดไม่ออก
อ่า
คือคือก่อนหน้านี้ผม ตั้งใจว่าจะกราบเท้าขอโทษท่านแต่ตอนที่อยู่ข้างในอ่ะ ผมไม่เคยทำเลยนะ
อืม
ในชีวิตไม่เคยทำแล้วผมผมจะกล้าทำไหมอะไรเงี้ยผมคิดในใจนะ
ค่ะ
แล้วยิ่งมีสื่อมาจับจ้องผมจะกล้าทำไหม
อ่า
แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะผมไม่ต้องคิดเลยพี่ผมผมไม่คิดเลย
อ่าอ่า
ผมไม่คิดเลยมัน มันเป็น สิ่งที่ผมอยากจะทำมาตลอดอยากจะขอโทษ ท่านด้วยอ่ะ ที่มีส่วนทำให้อาจจะครอบครัวลำบาก
เสียใจ
ในช่วงเวลาสิบหก สิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
อืม
ทั้งทั้งที่รู้นะว่าทุกๆคนในครอบครัวเขาไม่ได้รู้สึกลำบากกับการที่จะมาดูแลเราในนี้เลยอ่ะแต่เราลูกผู้ชายอ่ะ เราก็เป็นลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยมัน มันมันใช่เรื่องเหรอที่แบบโตอายุขนาดนี้เรายังให้ท่านมาดูแลอยู่ครับ
พ่อกับแม่ว่าไงบ้างเมื่อกี้ได้ยิน
เขาบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้
อืม
ไม่ต้องร้องไห้อะไร
แต่ว่าแอบแอบเห็น
กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
แอบเห็นคุณแม่มีมีน้ำตา
คือคุณแม่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเมื่อ ตอนผมเข้าไปในเรือนจำมีเรื่องใหม่ๆเนี่ย ช่วงปีสองปีแรก แกก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำตาได้เลยสักครั้งเดียวจนพ่อต้องคอยเบรกว่า เดี๋ยวแพทเขาจะไม่สบายใจนะเวลามาเยี่ยมเนี่ย เขาก็พยายามพยายาม
ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
อืม
ซึ่งซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะช่วงหลายปีมาเขายิ้มแย้มแจ่มใสคือเวลามาเยี่ยมก็ คุยแต่เรื่องดีๆกันอะไรเงี้ย
แล้วเราอะตอนนี้ร้องด้วยความรู้สึกยังไงคะ
<laughs>
ตอนนี้เราร้องเองแล้วนะเนี่ย
มัน ปกติผมไม่ได้คนแบบนี้นะ
อ่ะ
อืม
เรียกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตื้นตันใจที่สุดในชีวิต
พิเศษ
สุดๆเลยมันมันรอคอยมาตลอดเวลามันเป็นโอกาสมันเป็นวันที่เหมือนกับเกิดใหม่
อืม
แล้วก็ยิ่งยิ่งได้รู้ว่าสังคม เพื่อนๆพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะอ้าแขนรับ มันรู้สึก เกินคาดที่เราที่เราคิดไว้นะครับ
หลังจากนี้พี่แพทจะทำอะไรต่อไปไหมคะ
แผนอนาคต วางอนาคตตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อผมว่า ผมต้องผมผมต้องวางแผนชีวิต อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยเกือบสิบเจ็ดปีเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดผมจะต้อง เก็บเกี่ยวข้อมูลนะแล้วก็ ค่อยๆศึกษาการใช้ชีวิตในปัจจุบันไปนะครับ
กังวลเรื่องการปรับตัวไหมแพทสิบหกปีที่ผ่านมา
การปรับ ผมว่าไม่ผมผมไม่กังวลเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางคุณพ่อหรือว่าพี่ๆน้องๆเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ผมแน่นอน
อืม
นะครับผมก็จะมีอะไรก็จะต้องพยายามปรึกษาก่อนเพราะว่า เท่าที่ทราบมาจากพี่สาวหรือคนรอบข้างเขาบอกว่าการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันมันต้องระวังหลายอย่างมาก
เสียดาย
อืม
ผมใช่ผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อย่างอย่างมากก็ต้องเชื่อฟังเขา
กับ
อ่า
หลังหลังจากเป็นเด็กดื้อมันมันนาน
เสียดายกับครึ่งชีวิตที่
ใช่
ที่ที่หายไปไหมคะแพท
หายไปไหม
ผมว่า ทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านนะพี่นะ ถ้าผมไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มั้ง
อืม
เพราะว่าผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากเลยนะครับเมื่อตอนช่วงวัยรุ่นสิบกว่าๆยี่สิบกว่า คือใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยอ่ะ อ่า พอพอพอมาอยู่นี้มันเหมือนกับ อีกหนึ่งก็คือความโชคดี ความโชคดีในความโชคร้ายนะ ผมว่ามันมีคุณค่า ต่อชีวิตผมมากแต่ถ้าลงในในรายละเอียดลึกๆเนี่ยว่าผมได้อะไรเนี่ยมันคงต้องคุยกันยาวมากเผื่อไว้ไว้โอกาสหน้าถ้า ถ้าผมพร้อมผมเริ่มปรับตัวกับสังคมได้แล้วแล้วผมพร้อมที่จะมานั่งสัมภาษณ์กันแบบยาวๆลงลึกในรายละเอียดเนี่ยผมค่อยนัดพี่ๆมาคุยกันใหม่ดีกว่า
แฟนแฟนแฟนๆบอกว่าอยากฟังพี่แพทกลับมาร้องเพลงได้
อย่าง อ่ามีโอกาสไหมคะในอนาคต
คือ คือเรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมอยู่แล้ว ผมอยู่ข้างในผมเขียนเพลงมาเยอะมาก แล้วผมก็รอโอกาสที่จะมา present ให้ทุกๆคนฟังด้วย มันเป็นเรื่องที่ทั้งเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างนะครับแล้วก็เรื่องการ พัฒนาตัวเองในด้านดนตรีที่รักเนี่ยคือทำอยู่ตลอดเวลา มีการวางแผนทำอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งงานเพลงได้ฟังแน่นอนแล้วก็ได้มีการคุยกับเปรมนะฮะมือเบสของ Power Pat เนี่ย คร่าวๆมาแล้วตอนที่เขามาเยี่ยมรวมถึงเมื่อกี้นี้ด้วย คือมีโอกาสอย่างมากที่ที่ที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ทำเพลงใหม่
อืม
ครับมีโอกาสอย่างสูงเลยครับ
เรียกว่าเป็นเป้าหมายแรกหลังจากที่ออกไปน่าจะได้ทำตรงนี้
อ่ายังยังฮะยังคือ
เป็นรูปเป็นร่าง
ความคิด
ผมต้องคิดแล้วก็ต้องต้องวางแผนก่อนนะฮะเพราะว่าเป้าหมายแรกจริงๆที่ ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันว่ากันอีกทีว่ากันอีกที
โอเคขอบคุณนะคะพี่แพท
ครับ
จ๋า
แพทถอดแมส
ให้